สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ดวงดีๆ นะคะ ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ เหมือนเพื่อนที่คอยรับฟัง และเป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะ วันนี้ก็ถึงคิวของชาวราศีธนูกันบ้างค่ะ ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงดาวจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวธนูอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมดวงให้ฟังกันแบบละเอียดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดของดวงดาว อยากจะขอกำลังใจจากทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้ ด้วยการฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดวงดีๆของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ และข้อมูลดวงที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาฝากกันเป็นประจำค่ะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญสำหรับเราเสมอค่ะ เอาละค่ะ หายใจลึกๆสักครู่นะคะ ปล่อยวางความกังวล แล้วมาตั้งใจฟังเรื่องราวของดวงดาวในเดือนมิถุนายนนี้ ด้วยใจที่เปิดกว้าง และพร้อมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ โดยพื้นฐานแล้ว คุณเป็นคนที่มีความร่าเริง รักอิสระ ชอบการผจญภัย มองโลกในแง่ดี และมีมุมมองที่กว้างไกล คุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา และมักจะมองหาความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่เสมอค่ะ แต่สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณจะมาพร้อมกับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ โดยภาพรวมแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับ ความใจร้อนและการขาดความรอบคอบค่ะ ฟังดูอาจจะรู้สึกเร่งรีบใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะมาลงรายละเอียดกันว่า ความใจร้อนและการขาดความรอบคอบที่ว่านี้คืออะไร แล้วเราจะสามารถใช้พลังแห่งความกระตือรือร้น และมองโลกในแง่ดีของคุณให้เป็นประโยชน์ในการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างไรบ้างค่ะ สิ่งที่ชาวราศีธนูต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนมิถุนายนนี้ หลักๆเลยคือเรื่องของความใจร้อนและรีบเร่งค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนกระตือรือร้น และชอบทำอะไรอย่างรวดเร็ว บางครั้งอาจทำให้คุณตัดสินใจ หรือลงมือทำอะไรโดยที่ยังคิดไม่รอบคอบ หรือยังไม่ได้พิจารณาถึงผลกระทบที่จะตามมาอย่างถี่ถ้วน ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดพลาด หรือปัญหาที่ไม่คาดคิดได้ค่ะ ลองใช้เวลาสักนิดทบทวนดูนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรที่คุณกำลังรีบเร่งที่จะตัดสินใจหรือลงมือทำอยู่บ้าง บางทีอาจจะเป็นเรื่องงาน การลงทุน หรือแม้แต่การเดินทาง การชะลอความคิดและไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะลงมือทำจะช่วยลดความเสี่ยง และความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ พยายามฝึกความอดทน และรอคอยจังหวะที่เหมาะสมดูนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวราศีธนูต้องเตือนตัวเองให้มากๆในเดือนนี้ คือเรื่องของการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาจนเกินไปค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนซื่อสัตย์และไม่ชอบอ้อมค้อม บางครั้งคำพูดของคุณอาจจะดูตรงไปตรงมา หรือแข็งกระด้างจนเกินไป ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่พอใจ หรือเข้าใจผิดได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อน หรือกับคนที่ไม่ได้สนิทสนมกันมากนักค่ะ ก่อนจะพูดอะไรออกไป ลองหยุดคิดสักนิดนะคะ ว่าคำพูดของคุณจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้อื่นอย่างไร การเลือกใช้คำพูดที่สุภาพและนุ่มนวลขึ้น แม้จะยังคงความจริงใจ ก็จะช่วยให้คุณสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของการวางแผนการเงิน ก็เป็นอีกสิ่งที่ชาวราศีธนูควรใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนรักอิสระและชอบใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ บางครั้งคุณอาจจะใช้จ่ายไปกับกิจกรรม หรือการเดินทางมากเกินไป โดยไม่ได้วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ซึ่งอาจทำให้คุณประสบปัญหาทางการเงินในภายหลังได้ค่ะ พยายามวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบนะคะ กำหนดงบประมาณในแต่ละเดือน และพยายามยึดตามแผนที่วางไว้ การเก็บออมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การมีวินัยทางการเงินจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและไร้กังวลในระยะยาวค่ะ และตอนนี้อยากจะชวนชาวราศีธนูทุกคนลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองดูนะคะ ช่วงนี้เรารู้สึกว่าตัวเองกำลังรีบร้อนที่จะตัดสินใจ หรือลงมือทำอะไรมากเกินไปบ้างไหม แล้วเราได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาอย่างรอบคอบแล้วหรือยัง คำถามเหล่านี้อาจจะช่วยให้คุณได้สำรวจความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอาจจะช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งที่คุณสามารถดูแลและจัดการกับตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ แล้วเราจะรับมือกับสิ่งที่ต้องระวังเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง สิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกความอดทนและสติค่ะ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป ลองหายใจลึกๆสักครู่ และพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบคอบ การมีสติจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น และลดโอกาสในการเกิดความผิดพลาดค่ะ นอกจากนี้การฝึกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ และถนอมน้ำใจผู้อื่น ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ แม้ว่าคุณจะต้องการพูดความจริง แต่ก็สามารถเลือกใช้คำพูดที่สุภาพ และให้เกียรติผู้อื่นได้ การสื่อสารอย่างฉลาดจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย โดยไม่สร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นค่ะ และสิ่งที่อยากจะย้ำกับชาวราศีธนูทุกคนก็คือ ความกระตือรือร้น และมุมมองที่กว้างไกลของคุณ คือจุดแข็งที่สำคัญที่สุด เพียงแค่คุณใช้มันอย่างมีสติ ควบคุมความใจร้อน และวางแผนอย่างรอบคอบ คุณจะสามารถจัดการกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้อย่างสวยงามค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังในการสร้างสรรค์ และค้นหาสิ่งใหม่ๆ เพียงแค่คุณรู้จักใช้พลังนั้นอย่างสมดุลและรอบคอบ คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกด้านค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ในวันนี้แล้วนะคะ สรุปสั้นๆสำหรับชาวราศีธนู ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือ การลดความใจร้อน และการสื่อสารอย่างมีสติค่ะ จงใช้ชีวิตอย่างอิสระ แต่ก็อย่าลืมความรอบคอบในทุกการกระทำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันมาจนจบ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของพอดแคสต์ดวงดีๆ และอยากติดตามเรื่องราวของดวงดาวในเดือนต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ และถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวในวันนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆชาวราศีธนูของคุณ ก็สามารถกดแชร์ หรือบอกต่อให้พวกเขาได้รับฟังด้วยนะคะ การแบ่งปันสิ่งดีๆ จะยิ่งส่งผลดีกลับคืนสู่คุณค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาฟังกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปกับดวงดีๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ